สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มามื้อนี้บ่าวทองสิพามาเบิ่งวิธีประกอบตู้ไฟฟ้าหรือว่าตู้คอนโทรลนั่นเองเนาะ บางช่างก็เอิ้นว่าตู้คอมไบเนอร์ มาเอามาเบิ่งว่ามันมีอิหยังแหน่เนาะนี่อุปกรณ์มัน ไปเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้อง นี่อันนี้คือรางบ่าวทองเกียมแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยตัดไว้เรียบร้อย อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย มันมีสามขั้นตอน มาเบิ่งขั้นตอนที่หนึ่งก่อนเนาะ นี่เราต้องวางรางก่อนขั้นตอนที่หนึ่ง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่แหละคืองานประจำของบ่าวทองเลยพี่น้องเลย คือตัวนี้แหละเฮ็ดประจำอยู่คู่มือคือตัวนี้แหละพี่น้องไอ้นี่นี่เบิ่งกันไปเลยว่ามันจะเป็นยังไงเบิ่งขั้นตอนที่หนึ่งไปก่อนเนาะพี่น้องแล้วจังเบิ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามว่าหน้าตามันสิเป็นแนวใดเนาะนี่เราต้องวางล่างก่อนพี่น้อง วางเพื่อจะเอาสายไฟเข้ามาข้างในนี่พี่น้องนี่ก่อนอื่นก็อย่าลืมเลยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อ เพื่อจะบ่ให้พลาดเนาะ ว่าบ่าวทองสิเฮ็ดอิหยังขั้นตอนต่อไปอันนี้ต้องเฮ็ดละเอียดเด้อพี่น้องเฮ็ดละเอียด ถ้าเราบ่เฮ็ดละเอียดมันสิบ่งาม มันสิเขาเอิ้นว่ากินกล่องเขาว่า มันสิบ่เป็นตาเบิ่งพี่น้อง ต้องใส่ฝีมือจักหน่อย เวลาล้างวางระบบวางราง
เพราะอะไรดีอะคิดไม่ออกอะ
โอเค วิธีการที่เราประกอบเนาะต้องประกอบให้ถูกถูกเนาะพี่น้อง ให้ถูกวิธีนะถ้าบ่ถูกวิธีเนี่ยระเบิดนะจะบอกให้เด้อ มัน บ่แม่นเรื่องเล่นๆเด้อเนี่ย เรื่องใส่กับไฟ ไฟฟ้าเนี่ยต้อง ทำให้ละเอียดให้มันถูก ถ้าไม่ซะงั้นมันจะระเบิดตุ้มตามพี่น้องอุปกรณ์จะเสีย วางรางแล้วเรียบร้อย ลักษณะนี้พี่น้อง แล้วก็สิเอาเทอร์มินอลลงมาใส่เนี่ย เวลาต่อสายไฟมันจะต่อเข้านี่พี่น้องต่อไฟเข้ามา เบิ่งกันไปเลย นี่แหละทุกวันมาท่องกันนั่งอยู่สิแหละพี่น้อง นี่แหละคืองานประจำที่มาเฮ็ดทุกวัน คือตัวนี้นี่แหละ นี่ประมาณนี้ ก็จะใส่รางปีกนกพี่น้องมัน เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องว่า ลักษณะหน้าตาเวลาแล้วมามันจะเป็นเป็นอะไร มันไม่ใช่ง่ายๆพี่น้องเลย
บินช่วง
มันมีหลายขั้นหลายตอน
แปด มาถึงนี่บ่ายโมง
กว่าจะออก มาสมบูรณ์นะพี่น้องเลย หลายขั้นหลายตอนมันถึงจะผ่าน คิว ซี ต้องเทส
ไปบินแอร์
อยากติดตามเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องว่า มันจะเป็นอะไรเนี่ย
นี่ลงดอนเมือง
เสร็จแล้ว
อ๋อมีลงสุวรรณด้วยมีลงสุวรรณภูมิด้วย อ๋อ
สต็อปเปอร์ นี่ ประมาณนี้หน้าตา
ไทยเวียดไทยเวียดเจสแอร์
ลักษณะ
ลงสุวรรณภูมิ
แล้วก็จะมาใส่ตรงนี้ราง รางโป่ง แบ่งครึ่ง สามแปด สามแปดก็ต้องแบ่งครึ่งสิบเก้า สิบเก้าเซน สามสิบแปดก็แบ่งครึ่งเป็นสิบเก้าครึ่งไอ้สิบเก้าเซน สิบเก้า ลุ้นกันนะพี่น้องลุ้นๆกัน ว่าผลออกมาจะเป็นอะไร มันสิดีหรือบ่ดีพี่น้องลุ้นกัน อืม มาลุ้นพร้อมกันลุ้นพร้อมกัน เดี๋ยวจะเทสให้เบิ่งเลย ตอนมันเสร็จขั้นตอนที่สาม เดี๋ยวจะลองไฟแล้วก็ตั้งค่า เทส เค ซี วัดก่อน สิบแปดเซนก็แบกครึ่งก็เก้า เก้าเซน เนาะ แปดหารสอง เก้าเซน เอาน็อตยาวมาใส่
ฮัลโหลค่ะ สองสามห้า ค่ะ
เบิ่งกันไปยาวๆพี่น้อง อันนี้ต้องทำให้พอดี ถ้าไม่พอดีอ่ะเวลาเอาเข้าตู้มันจะเข้าไม่ได้พี่น้อง ทำให้ดีๆให้เป๊ะๆถ้าไม่งั้นเข้าไม่ได้แน่นอน นี่หัวใจหลัก คือตรงนี้ นี่พี่น้อง ขั้นตอนที่หนึ่งก็ลักษณะจะประมาณนี้เนาะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องวันนี้ก็เลือกขั้นตอนสองขั้นตอนสามเนาะ เดี๋ยวถ้ารับชมเบิ่งคลิปต่อไปเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ สำนี้แหละพี่น้องเลย ถ้าเบิ่งคลิปสองคลิปสามเด้อขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามเอา ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ กดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองหน่อยเด้อพี่น้องแล้วก็สิ่งหนึ่งก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวทองเนาะเอา คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละ สบายดี